เฮียรู้เลยว่าลูกค้าอยากได้อะไรเฮียทำตามที่ลูกค้าต้องการเอาเหรียญสิบบาทมาเฮียสุวิทย์ทอนได้บาทหนึ่งนะฮะแนวกระบะรถสีสันเนี่ยต้องมารถบ้านสุวิทย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแฟน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเฮียสุวิทย์ เอฟ ซี นะคะ ที่มาแล้วก็ที่ไปของ เก้าเก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์ทำไมต้องเป็นเลข เก้าเก้าเก้า
เราชอบเลขเก้าครับมันหมายถึงความแบบก้าวหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ก้าวที่ยิ่งใหญ่นะฮะ
อืม อืมอืม
เราอยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นเซลล์ขายรถใหม่มาก่อนนะก็อยู่ในแวดวงรถใหม่อยู่ประมาณสิบปีครับผมหลังจากนั้นก็คิดใหญ่เปิดบริษัทขายรถใหม่เลยครับ
โอเค
ขายดีมากครับนะพอสามเก้าเนี่ยเริ่มจะเกิดวิกฤตเออแปลกๆเออเขาเรียกว่าฟองสบู่เริ่มเริ่มเหมือนจะแตกแล้วก็แตกจริงๆตอนปีสี่สิบครับ
อืม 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 ค่ะเฮีย
จับตัวไม่ทันโอ้โหก็
อืม
แย่ไปพักหนึ่งครับ
แย่ไปพักหนึ่งเลย
ครับแต่คือจุดเริ่มต้นของ รถบ้านสุวิทย์นี่ครับอ่าครับ
เออ โอเคเอาง่ายๆเลยว่าเราอยู่ในวงการ
ครับ
รถไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งรถมือสองมากกว่า
ครับ
สามสิบ ปี
สามสิบแปดปีแล้วครับอ่าครับอืม
สามสิบแปดปีแล้วนะ อะไรคือจุดเด่น ของ เก้าเก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์
ความพร้อมของรถยนต์นะครับสีสันภายในนะครับแล้วก็เกี่ยวเรื่องรองเท้าคือล้อแม็กสีบางสีครับซึ่งลูกค้าอยากได้ตอบโจทย์ลูกค้าได้เนี่ย
อืม อือฮึ
ลูกค้าเนี่ย เป็นลูกค้าเราแน่นอนเฮียรู้เลยว่าลูกค้าอยากได้อะไรเฮียทำตามที่ลูกค้าต้องการแนวกระบะรถสีสันเนี่ยต้องมารถบ้านสุวิทย์
ค่ะ เฮียไปหารถมาจากไหน
คืออย่างนี้ครับรถเนี่ยที่เฮียซื้อนะฮะหนึ่งเราก็ต้องดูก่อนว่าอยู่ในสภาพที่แบบโอเคไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดมีการชนหนักนะหรือพลิกคว่ำอะไรเนี่ยน้ำท่วมไฟมุงไฟไหม้เราไม่ซื้อแน่นอน
ไม่ แน่นอน
นะฮะของเรานี่การันตีได้เลยนะครับกรรมสิทธิ์ของเล่มทะเบียนเนี่ย
อืมอืม
เราต้องซื้อจากลูกค้าโดยตรงครับนะฮะมีที่มาที่ไปนะครับบริการหลังการขายเราก็มีฮะ
อืม ค่ะเฮีย
ทุกช่องทางเลยนะครับนะฮะเช่นบริการฉุกเฉินเนี่ย
อืม
นะทุกอย่างเลยน้ำมันหมดแบตเตอรี่เสื่อมอะไรเนี่ยเราบริการหนึ่งปีเต็มเลยนะครับแล้วก่อนที่จะออกรถเนี่ยหนึ่งเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดเลยนะครับทุกคันนะครับสองเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับรถกระบะนี่แนวแคปสี่ประตูแนวสีสันที่เราทำเป็นแบบเขาเรียก
อืม อืมอืมอืม
product champion นะ
ค่ะ
เปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่นะฮะอ่าที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเราติดตั้งมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ชอบลายนี้อยากได้ลายเนี่ยเปลี่ยนได้ไหม
อืมอืมอืม
ได้นะครับรถอย่างนี้สีจากโรงงานไม่มีนะอันนี้เป็น pre-order มาเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะกระจังหน้าโครเมียมเนี่ยติด
ไม่มี โอเคค่ะ
daylight spotlight ให้นะครับแม็กนะครับเป็นแม็กเนี่ยทีสามเจ็ดลายใหม่เลยนะครับล่าให้อีกนะซ้ายขวาหน้าหลังภายในนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
เป็นเบาะ Recaro อีกนะฮะ
อ่า แบบประเภทอื่นมีไหมคะเฮีย
มีครับนะฮะ
มีมีแบบไหนบ้าง
Product Champion ของเฮียคนนึงคือรถกระบะตอนเดียวนะครับ
รถกระบะตอนเดียว
อ่าตอนนี้ใครอยากเป็นแบบพวกเถ้าแก่อายุน้อยร้อยล้านเฮียทำเป็นแพ็กเกจเลย
อืม
นะฮะหลังคานะครับมูลค่าประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทติดตั้งให้ฟรีเลยนะอ่าเราก็อยากให้แบบแฟนคลับของเฮียสุวิทย์นะครับ
อืม อืม อืม
ซื้อรถไปแล้วพร้อมใช้อะครับ
รถ city car ทั่วไป eco car เฮีย
โอ้โหเยอะเลยครับคือของเฮียตอนนี้ตอบสนองลูกค้าทุกอย่างเรามีรถอยู่ประมาณห้าร้อยคันแล้ว
ยอดขายก็สูงด้วยใช่ไหม
สูงครับประมาณเฉลี่ยเดือนประมาณร้อยคัน
ดังนั้นให้มั่นใจได้เลยว่า เก้าเเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์คุณได้รถที่มีมาตรฐานแน่นอนเพราะว่าด้วยยอดขายที่การันตีแบบนี้ตัวเองอยู่แล้ว
มาตรฐานครับ ครับ อ่าแล้วเราเป็นแบบ
อืม
dealer เกรด A บวกบวกครับนะฮะ
A บวกบวก
นะทุกธนาคารเห็นไหมฮะระยะเวลาการการผ่อนก็ สูงสุดได้ถึงแปดสิบสี่เดือน
อืม
แล้วดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า โอ้โห
หนึ่งจุดเก้าเก้า
ครับถูกมากครับแล้วอย่างรถแนวสีสันอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
บางคนคิดว่าแล้วอย่างนี้จดทะเบียนได้หรือเปล่าเราลงเล่มให้เรียบร้อยหมดนะครับไม่ต้อง
อืม
หายห่วงนะครับ
มีตังค์เท่าไหร่ถึงจะออกรถกับเฮียได้เอางี้ดีกว่าเฮีย
โอ้โหเอาเหรียญสิบบาทมาเฮียสุวิทย์ทอนได้บาทหนึ่งนะฮะอ่า
ทอนให้บาทหนึ่งนะเก้าบาท
เก้าบาทนะ
ออกรถกับเก้าเก้าเก้า
รถบ้านสุวิทย์ฮะครับผมมา
รถบ้านสุวิทย์ได้เลย ถูกและดี
เพราะอะไรทราบไหมครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ารถบ้านสุวิทย์เนี่ยอยากเป็นที่หนึ่งในใจคุณอ่าสโลแกนของเฮียสุวิทย์นะครับ
เอ้ ยได้ <laughs> ได้เลย
เพราะคุณคือที่หนึ่งในใจเสมอครับ
ได้ค่ะ
เฮียสุวิทย์ฝากไว้เลยนะครับนะฮะด้วยประสบการณ์ยาวนานนะครับนะฮะเราเราคัดสรรมาให้อย่าง
อืม ค่ะ อืม
เรียบร้อยแล้วครับคือคุณคุณอยากได้อะไรเนี่ยเราเราให้หมดเลยนะครับนะฮะในสิ่งที่เป็นไปได้นะนะครับคุณมาที่นี่ได้รถร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอยู่ที่ไหนของประเทศใดแล้วแต่นะครับอยากซื้อรถเฮียสุวิทย์นะครับ
อืม อืม ค่ะ
ไม่สะดวกมานะครับเราจัดส่งถึงบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับก็ฝากไว้นะครับ
อืม ได้เลยค่ะเฮีย
อยากได้รถยนต์ใช้และคุณภาพดี
ค่ะ
มาที่เก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะเฮีย
ได้โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ